ชาวบ้านโดยศาลปกครองกันเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะเรื่องของการเวนคืนที่ดินนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีที่ดินอยู่สักแปลงหนึ่ง แล้ววันดีคืนดีนะคะ ถูกเวนคืนที่ดินเนื่องจากว่ารัฐ จะต้องนำเอาไปสร้างเป็นถนนเชื่อมระหว่างทางหลวงแผ่นดิน ซึ่งแน่นอนว่าการเวนคืนที่ดินเนี่ยรัฐจะต้องจ่ายเงินค่าทดแทนที่ดินให้กับเราด้วย นะแต่ปรากฏว่า ค่าทดแทนที่รัฐกำหนดให้เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ราคาประเมิน นะแต่ความเข้าใจของเรา เราอาจจะรู้สึกว่าค่าทดแทนที่เราควรจะได้รับ มันน่าจะเป็นราคาที่เขาซื้อขายกันตามท้องตลาดมากกว่านะคะ ความเข้าใจที่ว่านี้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร แล้วหลักเกณฑ์ในการพิจารณาค่าทดแทนที่ดิน กรณีถูกเวนคืนเป็นอย่างไร นะวันนี้เราจะพูดคุยกับ ท่านตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุด ในฐานะโฆษกศาลปกครอง คุณประวิตรบุญเทียมนะคะเดี๋ยวท่านเล่ารายละเอียดให้ได้ฟังกันค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านโฆษกค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านโฆษกคะเรื่องของการกำหนดค่าเวนคืนที่ดินนี้ไม่ทราบว่าหลักเกณฑ์ในการพิจารณานี้เขามีกำหนดเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับขอเรียนคุณสุนันท์และก็ท่านผู้ฟัง เป็นเบื้องต้นนะครับว่า คำว่าเวนคืนก็คือการที่รัฐหรือว่าหน่วยงานราชการเนี่ย มาบังคับซื้อที่ดินจากราษฎร ที่เป็นเจ้าของนะครับอาจจะเป็นที่ดินด้วยสิ่งปลูกสร้างด้วยก็ได้นะครับ
ค่ะ
การบังคับซื้อเนี่ยก็ต้องมีวัตถุประสงค์เอาไปใช้ในกิจการที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับหรือเป็นการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคของประเทศเช่นเวนคืนไปสร้างถนนสร้างทางด่วนสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำ สร้างสถานีรถไฟฟ้าหรือ รางรถไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนะครับอันนี้กฎหมายให้อำนาจรัฐที่จะบังคับเอาที่จากราษฎรได้
ค่ะ
แต่กฎหมายก็บัญญัติให้รัฐต้องมีหน้าที่จ่ายเงินที่เรียกว่าค่าทดแทนการเวนคืนนะครับ การ บังคับซื้ออันนี้แล้วก็การจ่ายเงินอันนี้อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับหนึ่งนะครับ ซึ่ง เดิมเราเรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พ.ศ. 2530 นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข นะครับแล้วก็ยกเลิกไปณวันนี้นะครับได้ใช้กฎหมายฉบับใหม่ที่เรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนและการได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์พ.ศ. 2562 นะครับซึ่งเพิ่งประกาศใช้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่หลักเกณฑ์ในภาพรวม ก็คล้ายคลึงกันนะครับกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่กำหนดขั้นตอนการเวนคืนนะครับว่าถ้ารัฐประสงค์จะได้ที่ของราษฎรไปใช้ในกิจการที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายก็กำหนดขั้นตอนโดยภาพรวมโดยสรุปได้ว่ารัฐต้องออกประกาศ ฉบับหนึ่งนะครับเป็นกฎหมายนะครับเรียกว่าพระราชกฤษฎีกากำหนดเขต ที่ดินที่จะเวนคืนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นกฎหมายที่กำหนดแนวเขต ของ ที่ดิน ที่จะเข้าไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งว่าที่ดินแปลงใดจะถูกเวนคืนบ้างอันนี้เป็นการกำหนดกฤษฎีกาครอบแนวไว้ก่อนนะครับ หลังจากออกกฤษฎีกาแล้วเจ้าหน้าที่เวนคืนก็จะเข้าไปสำรวจ นะครับว่าที่ดินแปลงใดที่จะถูกเวนคืนบ้างเนื้อที่เท่าไหร่นอกจากที่ดินแล้วจะมีอสังหาริมทรัพย์อื่นก็คือบ้านโรงเรือนโกดังอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็จะสำรวจว่า ผู้ถูกเวนคืนเป็นใครบ้าง นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการกำหนดราคานะครับของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ที่จะต้องถูกเวนคืนรัฐจะกำหนดราคาขึ้นมาแล้วก็ประกาศค่าทดแทนอันนี้ แล้วก็ทำหนังสือแจ้งเจ้าของที่ดิน ที่ถูกเวนคืนหรือเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเวนคืนมาทำสัญญาซื้อขาย นะครับ เมื่อทำสัญญาซื้อขายแล้วรัฐก็จะจ่ายเงินค่าทดแทนให้ สัญญาซื้อขายนี้กฎหมายเรียกว่าสัญญาซื้อขายก็จริงแต่ว่ากฎหมายกำหนดเงื่อนไขไว้นะครับว่าตกลงขาย แต่ว่าเงินเนี่ยยังไม่ตกลงได้นะครับตกลงขายให้รัฐแต่ว่าถ้าเห็นว่าค่าทดแทนต่ำเกินไป เจ้าของ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ถูกเวนคืนนั้นก็สามารถยื่นอุทธรณ์นะครับต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงซึ่งเป็นต้นสังกัดของเป็นผู้บัญชาของ หน่วยงานผู้ดำเนินการเวนคืนอย่างเช่นกรมทางหลวงเวนคืนนะครับก็อุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของราษฎรที่จะอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีได้เพื่อให้กำหนดค่าทดแทนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในกฎหมายปัจจุบันนี้ที่เป็นกฎหมายเวนคืนปี 62 ที่เพิ่งประกาศใช้เนี่ยกำหนดให้อุทธรณ์ภายใน 90 วันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการเวนคืน ที่ติดค้างอยู่นะครับตามกฎหมายเวนคืนปี 30 เนี่ยก็ต้องอุทธรณ์ภายใน 60 วันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหากรัฐมนตรี ได้วิจัยอุทธรณ์ นะจะเพิ่มขึ้นหรือไม่เพิ่มขึ้น นะเพิ่มแล้วยังไม่พอใจ ราษฎรก็มีสิทธิ์มายื่นฟ้องเป็นคดีต่อศาลได้นะครับอันนี้ก็แน่นอนเลยว่าเป็นศาลปกครองนะครับเพราะเป็นการตรวจสอบการกระทำของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ ของรัฐ นะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าก่อนฟ้อง นะฮะราษฎร ได้ค่าทดแทนเพิ่มในชั้นการพิจารณาอุทธรณ์ของรัฐมนตรีหรือไม่นะครับก็ขอเรียนว่า มีนะครับมีที่รัฐมนตรีให้เพิ่มและราษฎรพอใจไม่ฟ้องก็มี
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งที่ รัฐมนตรีไม่เพิ่มนะครับราษฎรไม่เห็นด้วยก็มาฟ้องนะครับมีทั้งสองกรณีนะครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนเกณฑ์ตามกฎหมายในการกำหนดค่าทดแทน การเวนคืนนั้นบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับคุณสุนันท์
ค่ะ
รัฐธรรมนูญก็มีวางหลักรองรับไว้ว่าจะต้องกำหนดค่าทดแทนอย่างเป็นธรรมนะครับสรุปง่ายๆสั้นๆว่าต้องเป็นธรรม
เป็นธรรม
รัฐธรรมนูญทุกฉบับเขียน วางหลักกว้างๆไว้แบบนี้ นะครับ และในกฎหมายเฉพาะนะครับอย่างเช่นพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์พ.ศ. 2530 กับพรบเวนคืนปี 2562 ที่เพิ่งประกาศใช้เนี่ย การกำหนดเงินค่าทดแทนก็มี หลักเกณฑ์คล้ายคลึงกันนะครับ ประการแรกก็คือต้องคำนึงถึงราคาที่ซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาด ก็หมายความว่าต้องจ่ายให้เท่าที่ คนอื่นเขาซื้อขายกันนะครับ หลักเกณฑ์ อีกประการหนึ่งก็คือราคาประเมินทุนทรัพย์เพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม อันนี้ก็เป็นราคาที่เวลาเราไปซื้อที่ดินหรือขายที่ดินเนี่ย นะครับเราจะต้องเสียภาษี ตามราคาประเมินทุนทรัพย์หรือราคาที่ตกลงซื้อขาย นะครับอันไหนสูงกว่าก็เสียตามนั้นซึ่งราคาประเมินทุนทรัพย์นี้มักจะต่ำกว่าราคาที่ซื้อขายกันจริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กฎหมายยังให้คำนึงถึงสภาพที่ตั้งของอสังหาริมทรัพย์หมายความว่าการใช้ประโยชน์ นะฮะถนนหน้าที่ดินอะไรพวกนี้รวมทั้งต้องคำนึงถึงเหตุวัตถุประสงค์ของการเวนคืนของรัฐด้วยเอาไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์มีการเก็บค่าผ่านทางไหม นะครับ กฎหมายก็เขียนคร่าวๆไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนกฎหมายฉบับใหม่ที่เพิ่งใช้62นี่เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับว่าเพราะว่าเดิมกฎหมายเวนคืนปี30เนี่ยให้คำนึงอีกราคาหนึ่งก็คือราคาเสียภาษีบำรุงท้องที่ แต่กฎหมาย62เนี่ยให้คำนึงถึงราคาที่ มีการประเมินเพื่อเสียภาษีที่ดินที่จะเก็บ ปีใหม่นี่แหละ นะครับ ให้คำนึงจากราคานี้เอามาประกอบด้วยเหตุที่กฎหมายใหม่แก้ก็เพราะว่าราคาเสียภาษีบำรุงท้องที่มีต่ำมากนะครับ ไม่สามารถเอามากำหนดค่าทดแทนให้ ราษฎรได้เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของกฎหมายสรุปสั้นๆก็คือถ้ามีราคาซื้อขายต้องจ่ายตามราคาซื้อขายนะครับอันนี้ชัดเจนเลยแต่ถ้าไม่มีก็
ค่ะ ค่ะ
หันกลับไปดูราคาประเมินทุนทรัพย์ซึ่งจะต่ำไปหน่อยนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ของ ที่กฎหมายกำหนดไว้ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะแต่ท่านโฆษกคะโดยปกติทั่วไปเนี่ยสมมติถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดินที่จะต้องถูกเวนคืนเนี่ยนะคะนะเราคงอยากจะเทียบกับที่ดินข้างเคียงเพื่อนบ้านหรือว่าในละแวกนั้นที่เขาอาจจะขายว่า เขาได้ค่าทดแทนเท่าไหร่หรือว่าเขาก่อนหน้านี้เขาขายไปในราคาเท่าไหร่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับว่า ถ้าหากว่าการกำหนดค่าทดแทนแล้วมีข้อพิพาทเกิดขึ้นคดีมาสู่ศาลเนี่ย
ค่ะ
ศาลก็จะต้องดูนะครับว่า หน่วยงานที่เวนคืนเนี่ยกำหนดให้สอดคล้องกับราคาซื้อขายหรือไม่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ย ศาลจะดูด้วยว่า ให้เท่ากับที่ แปลงอื่นที่ถูกเวนคืนไหมนะครับอย่างเช่นสภาพทำเลเหมือนกันเลยแต่ว่ากำหนดค่าทดแทนที่ดินแปลงอื่นให้สูงกว่าที่ดินของผู้ฟ้องที่มาฟ้องนะฮะศาลก็จะวินิจฉัยว่าไม่เป็นธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าไม่เป็นธรรมก็ที่ผมเรียนข้างต้นก็คืออยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นคดีเวนคืนศาลก็จะดูละเอียดครับนอกจากเกณฑ์ตามกฎหมายที่บัญญัติเรื่องราคาซื้อขายราคาประเมินสภาพที่ตั้งและศาลจะดูได้ว่าเท่ากับ
ค่ะ
คนอื่นไหมเลือกปฏิบัติไหมนะฮะคดีเวนคืนเนี่ยศาลจะดูให้อย่างละเอียดครับแล้วก็คดีที่จะนำมาสู่
ค่ะ
ท่านผู้ฟังในวันนี้ก็จะมีข้ออ้างเรื่อง ต่ำกว่าที่ดินข้างเคียงด้วยครับคุณสุนันท์ครับ
อ๋อค่ะรายละเอียดของคดีเป็นยังไงล่ะคะท่านโฆษก
ผู้ฟ้องคดี ที่มาฟ้อง คดีต่อศาลปกครองเนี่ยนะครับก็ถูกเวนคืนนะครับเป็นเจ้าของที่ดินที่ถูกเวนคืนมีเนื้อที่ประมาณ5ไร่เศษ นะครับ
ค่ะ
หลังจากเมื่อครอบครองที่ดินอันนี้มาก่อนได้มีการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในบริเวณที่จะเวนคืนนะครับทำให้ที่ดินของผู้ฟ้องคดี ท่านนี้ ถูกเวนคืน นะครับแล้วก็คณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้น นะครับเจ้าหน้าที่เวนคืนก็เข้าไปสำรวจปรากฏว่าที่ดิน5ไร่เนี้ย ถูกเวนคืน3ไร่เศษ นะครับ5ไร่เศษถูกเวนคืน3ไร่เศษนะครับคณะกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้นนะครับคืออันนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่ที่ หน่วยงานนะ ตั้งขึ้น ก็ได้ มีมติให้ใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์นะครับเพื่อเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม นะครับซึ่งมีราคาประเมินทุนทรัพย์เนี่ยตารางวาละ 3,100 บาทนะครับ
ค่ะ
เหตุที่ใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์ก็เนื่องจากเจ้าที่เวนคืนไปตรวจสอบแล้วไม่สามารถหาราคาซื้อขายที่ดินตามปกติในท้องตลาด มาใช้ได้
อ๋อค่ะ
คุณสุนันท์และท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมหาไม่ได้ล่ะ
เขาไม่ซื้อขายกันเลยหรือยังไงนะ
ที่ดินก็ต้องมีการซื้อขายกันตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
คือเกณฑ์ตามกฎหมายเนี่ยค่อนข้าง ละเอียดนิดนึงนะครับ ก็คือกฎหมายใช้คำว่า ต้องสอดคล้องกับราคาซื้อขายกันตามปกติในท้องตลาดในวันที่พระราชกฤษฎีกาเวนคืนใช้บังคับ นะครับซึ่งศาลก็จะตีความว่าถ้าไม่ใช่วันที่พระราชกฤษฎีกาเวนคืนใช้บังคับก็ก่อนนั้นหน่อยได้
ค่ะ
ก่อนนั้นจะ6 เดือนก่อนทั้ง1 ปีก็อาจจะพอเอามาใช้ได้แต่ถ้าก่อนนั้น3 ปี
อืม
หรือว่าหลังจากกฤษฎีกาใช้เนี่ย ไม่สามารถนำมาใช้ได้ครับคุณสุนันท์
ค่ะ
เพราะว่า ซื้อก่อนนั้นนานราคาก็ไม่สอดคล้องกับราคาในวันที่มีการเวนคืนถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าราคาซื้อขายหลังจากมีการตากฤษฎีกา ราคาก็จะเบี่ยงเบนไปละเพราะว่ารู้ว่ามีการกฤษฎีกาเพื่อตัดถนนนะครับ
อ๋อ
ราคาก็ไม่เป็นไปตามที่ราคาท้องตลาดที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับหลายกรณีที่ไม่สามารถหาราคาซื้อขายตามปกติในท้องตลาดได้เจ้าหน้าที่ก็จะใช้ราคาประเมินนะครับ อันนี้ก็จบตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่ใช้ราคาประเมินของกรมที่ดิน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมีการ ถูกเวนคืนไป3 ไร่เศษแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปรังวัดแบ่งแยกนะครับว่าถูกเวนคืนเนื้อที่เท่าไหร่แน่ๆนะครับให้ชัดเจนเลย ก็ได้มีการตกลงซื้อขายนะครับทำสัญญาแล้วก็รับเงินไปแล้วนะครับแต่ก็ผู้ฟ้องท่านก็ไม่พอใจ ในจำนวนเงินค่าทดแทน จึงอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ เดิมเนี่ยกรรมการกำหนดราคาเบื้องต้นกำหนดให้วาละ 3,100 บาทนะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีท่านอุทธรณ์ขอเพิ่มเป็น 7,500 บาทนะครับ ข้ออ้าง ในคำอุทธรณ์ก็คืออ้างว่าทำเลที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลใกล้แหล่งชุมชนติดกับทางหลวงอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ นะครับข้ออ้างในชั้นอุทธรณ์ก็บอกว่า ที่ดินของผู้ฟ้องคดีอยู่ติดกับที่ดิน แปลงอื่น นะครับซึ่งได้ค่าทดแทนวาละ 5,000 บาท
ค่ะ
ทำไมให้ผู้ฟ้องแค่ 3,100 นะครับ แล้วก็อ้างอีกประการหนึ่งอีกว่าราคาซื้อขาย เมื่อก่อนการเวนคืน7ปีเนี่ย ตารางวาละ 4,900 บาท ขนาดถูกเวนคืนหลังจากซื้อขายรายนี้ตั้ง7ปีเนี่ย ราคาซื้อขายยังสูงกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็อ้างว่าราคาซื้อขาย ก่อนนี้ 4,900 ผู้ฟ้องได้ค่าทดแทนแค่ 3,100 นะครับอ้างแบบนี้ ซึ่งรัฐมนตรีนะครับโดยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ก็เห็นด้วยกับ ผู้ฟ้องบางส่วนนะครับก็เพิ่มค่าทดแทนให้เป็นวาละ 4,030 บาท
ค่ะ
เบื้องต้นให้ 3,100 อุทธรณ์ให้ 4,030 บาทต่อวา
ค่ะปรากฏว่า
นะครับ ผู้ฟ้องคดีก็ไม่ได้ตามที่อุทธรณ์ถูกไหมฮะอุทธรณ์ไป
7,500 ค่ะ
7,500 ก็ไม่พอใจนะฮะก็ได้เพิ่มบางส่วนนั่นแหละก็ยังไม่พอใจ สิทธิ์ก็มีอยู่นะครับสิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ก็มีอยู่ ท่านก็เลยมาฟ้อง คดีต่อศาลปกครองนะครับอ้างเหตุผลต่างๆนานาเช่นเดียวกับที่อ้างในชั้นอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรี นะครับก็ขอให้ศาลกำหนดค่าทดแทนที่ดินเพิ่มเป็นตารางวาละ 7,500 นะครับก็ฟ้องเป็นคดีนี้แล้วก็ขอ 7,500 เท่าที่เคยขอไว้ในชั้นอุทธรณ์กับคุณสุนันท์
ค่ะค่ะนะด้วยเหตุผลนานาประการนี้หลายท่านคงอยากทราบแล้วนะคะว่าเอ๊ะแล้วผลการพิจารณาของศาลปกครองนี้ออกมายังไงคะท่านโฆษก
ครับขอเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็คุณสุนันท์นะครับว่า คดีนี้ศาลดูอย่างละเอียดนะครับ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดพิจารณานะครับ ประเด็นที่ต้องพิจารณาก็คือการกำหนดค่าทดแทนที่ดินให้ผู้ฟ้องคดี นะครับชอบด้วยกฎหมายเหมาะสมเป็นธรรมหรือไม่ นะหากไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เหมาะสมไม่เป็นธรรม ผู้ฟ้องมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนเท่าใดนะครับ ซึ่ง ศาลได้ไปดูเกณฑ์การพิจารณาอุทธรณ์ของรัฐมนตรี นะครับก็ไปพบว่ารัฐมนตรีโดยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยได้กำหนดเกณฑ์การ พิจารณาอุทธรณ์ไว้3ข้อนะฮะ ว่า หากที่ดินที่ถูกเวนคืนได้ประโยชน์จากการเวนคืนให้ยืนราคาจะไม่ให้เพิ่มจากที่ กรรมการเบื้องต้นกำหนดนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ข้อแรก
ค่ะ
เกณฑ์ข้อที่2เนี่ยบอกว่าที่ดิน ที่ได้รับความเสียหายนะเช่น ถูกเวนคืนแล้วที่ดินส่วนที่เหลือถูกแบ่งเป็นสองฝั่ง หรือรูปร่างไม่ดีไม่เหมาะสมที่ให้ประโยชน์ หรืออยู่ในระยะมองเห็น ก็ให้เพิ่มค่าทดแทน ได้อีกไม่เกินร้อยละ30อันนี้เป็นเกณฑ์ที่2ก็หมายความว่าถ้าเข้าเกณฑ์ข้อ2เนี่ยรัฐมนตรีจะให้เพิ่มอีก 30%
ค่ะ
นะครับคุณสุนันท์อาจจะสงสัยว่า เกณฑ์ข้อหนึ่งก็คืออยู่ในระยะมองเห็นที่มีสิทธิ์ได้เพิ่มอีก 30% คืออะไร
ค่ะนั่นน่ะสิค่ะ
นะครับ คำว่าระยะมองเห็นก็คือการเวนคืนโครงการนี้เวนคืนเพื่อสร้างถนนนะครับเพราะฉะนั้นถนนบางช่วงก็จะเป็นทางโค้ง นะฮะพอเป็นทางโค้งเนี่ยที่ดินที่อยู่ติดถนน หมายความว่าที่ดินของผู้ถูกเวนคืนส่วนที่เหลือรายไหนอยู่ติดทางโค้งนี้ ก็จะต้องห้ามไม่ให้เข้าออกได้ครับคุณสุนันท์
อ๋อ
เพราะอะไรเพราะว่า
มันโค้งใช่ไหมคะ
ถนนเราขับไปในทางโค้งเนี่ยอยู่ๆมีรถโผล่มาจากที่ดิน
ค่ะ ไม่ได้อันตรายมากนะ
เป็นระยะกระชั้นชิดที่เราคนขับรถไม่สามารถมองเห็นได้ก็อันตรายเพราะงั้นระยะมองเห็นก็คือที่ดินอยู่ติดทางโค้งอันนี้ความเสียหายก็คือว่าไม่สามารถอนุญาตให้ทำทางเชื่อมเข้าออก
ค่ะ
กับถนนที่ตัดใหม่ได้นะฮะ
อ๋อ
อันนี้รัฐมนตรีก็สร้างเกณฑ์ว่าให้เพิ่มได้ 30% นะฮะอันนี้เป็นเกณฑ์ที่2ส่วนเกณฑ์ที่3รัฐมนตรีท่านก็กำหนดว่า
ค่ะ
หาก ได้รับความเสียหาย นอกเหนือไปจากเกณฑ์ข้อ2แล้วก็ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ข้อ1แล้วอาจเพิ่มค่าทดแทนได้ตามความเหมาะสม เป็นธรรมเป็นรายๆไป นะครับเกณฑ์ข้อ3นี้เป็นเกณฑ์อุดช่องว่างนะครับว่าอาจจะพิจารณาเป็นรายๆไปว่าให้เพิ่มค่าทดแทนได้นอกเหนือจาก 30% ตามข้อ2แล้ว นะครับ
ค่ะ
สำหรับกรณีที่ดินของผู้ฟ้องรายนี้นะครับคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ให้เพิ่มอีก 30% นะครับโดยเห็นว่าได้รับความเสียหายตามเกณฑ์ข้อสอบก็เลยขึ้นจาก 3,100 เป็น 4,030 บาท
ค่ะ
แต่ศาลเห็นว่าอย่างนี้ครับ ศาลเห็นว่าเกณฑ์ข้อ2ของรัฐมนตรีนั้น เสียหายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ 30% แล้ว นะเกณฑ์ข้อ2ก็คือถูกแบ่งเป็น2ฝั่งก็ได้ 30% แล้ว หรือว่าส่วนที่เหลืออยู่ในระยะมองเห็นก็ได้ 30% แล้ว หรือรูปร่างไม่ดีใช้ประโยชน์ได้ยาก ก็ได้ 30% แล้วแต่ที่ดินของผู้ฟ้องคดีส่วนที่เหลือเนี่ย ศาลเห็นว่า นะที่ดินของผู้ฟ้องท่านมีเนื้อที่5 ไร่ 2 งานเศษเป็นที่ดินแปลงใหญ่สามารถพัฒนาทำประโยชน์ได้เนื่องจาก ด้านกว้างติดทางหลวงเดิม นะครับเมื่อถูก เวนคืนแล้ว3 ไร่เศษ นะฮะซึ่งเกินกว่าครึ่งหนึ่งของที่ดิน ที่ดินก็จึงเหลือเพียง2 ไร่ 1 งานเศษ แล้วที่ดิน2 ไร่ 1 งานเศษนี่ยังถูกแบ่งเป็น2ส่วน นะครับส่วนหนึ่งมีเนื้อที่เพียง3 งาน นะฮะ3 งานนี้ใช้ประโยชน์ ได้น้อยนะครับในต่างจังหวัด
ค่ะ
3 งานนี้มีรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับส่วนอีก ด้านหนึ่ง นะครับเนื้อที่เหลือ1 ไร่ 2 งานเศษ มีลักษณะหลายเหลี่ยม ที่ดินส่วนที่เหลืออยู่ในระยะมองเห็นทั้งสองแปลง เพราะฉะนั้นศาลท่านก็เห็นว่า ที่ดินส่วนที่เหลือเนี่ยได้รับความเสียหายหลายประการ นะฮะ
ค่ะ
ตามเกณฑ์ข้อ2ที่รัฐมนตรีกำหนด นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายหลายประการ รัฐมนตรีก็สามารถใช้เกณฑ์ข้อ3กำหนดเพิ่ม ค่าทดแทนได้ อีกให้มากกว่า 30% ได้ นะครับเพราะงั้นศาลก็เลยมองว่า ควรจะให้ค่าทดแทนเพิ่มเกิน 30% จากเกณฑ์ข้อ 2 โดยใช้เกณฑ์ข้อ 3 ได้
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ศาลยังวินิจฉัยอีกประการหนึ่ง นะครับว่าที่ดินแปลงอื่นซึ่งอยู่กับติดกับที่ดินของผู้ฟ้องคดีนะครับซึ่งด้านหน้าติดทางหลวงเดิมเช่นเดียวกัน นะครับได้รับความเสียหายประการเดียว รัฐมนตรีก็ให้เพิ่ม 30% ซึ่งเท่ากับ การเพิ่มให้ผู้ฟ้องซึ่งได้รับความเสียหายหลายประการ นะครับเพราะฉะนั้น ศาลก็จึงมองว่าค่าทดแทนเพิ่มที่รัฐมนตรีเพิ่มให้ผู้ฟ้องคดี30%เนี่ยยังน้อยเกินไป นะครับ การกำหนดค่าทดแทนที่ดินของผู้ฟ้องคดีเนี่ย
ค่ะ
ต่ำเกินไปเนื่องจากที่ดินของผู้ฟ้องคดี มีข้อจำกัด และรับผลกระทบมากกว่าที่ดินแปลงอื่นซึ่งสามารถใช้เกณฑ์ข้อ 3 เพิ่มให้ได้ นะครับศาลจึงเห็นว่าการกำหนดค่าทดแทนแม้ได้รับเพิ่มในชั้นอุทธรณ์ 30% แล้วก็จึงยังไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เหมาะสมไม่เป็นธรรมครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะท่านโฆษกคะแล้วอย่างนี้เจ้าของที่ดินเขาควรจะได้รับค่าทดแทนเพิ่มยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ศาลก็ใช้ดุลพินิจนะครับว่าเมื่อพิจารณาความเสียหายของผู้ฟ้องคดีพิจารณาถึง การได้รับค่าทดแทนของที่ดินข้างเคียงทั้งหมดแล้วก็เห็นสมควรเพิ่มค่าทดแทนให้ผู้ฟ้องคดี 50% นะครับ50% จากที่ได้ในชั้น เบื้องต้นนะครับก็คือในชั้นเบื้องต้นได้
ค่ะ
3,100 ในชั้นอุทธรณ์ได้เพิ่มอีก 30% นะครับศาลก็บอกว่า 30% น้อยไปควรเพิ่มให้ 50% เพราะฉะนั้น ศาลก็กำหนดค่าทดแทนที่ดินของผู้ฟ้องคดีเป็นตารางวาละ 4,630 บาทนะครับก็เพิ่มจากในชั้นอุทธรณ์อีกวาละ630
อ๋อค่ะ
บาทนะครับและศาลก็คำนวณค่าทดแทนที่เพิ่มตามอัตรานี้นะครับอันนี้ก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีที่ออ่าง 152/2562 นะครับซึ่งเป็นคดีที่เพิ่งตัดสินในปีนี้ครับคุณสุนันท์ครับ
อ๋อค่ะสำหรับบรรดาท่านเจ้าของที่ดินทั้งหลายนะโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยกับตัวท่านบางทีมันเป็นไปได้อยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นทราบแนวทางไว้ก่อนเป็นเรื่องดีนะคะวันนี้ท่านโฆษกอยากจะฝากอะไรปิดท้ายกันอีกสักหน่อยไหมคะ
ขอเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็คุณสุนันท์นะครับว่าตอนนี้ได้มีการแก้กฎหมายของศาลปกครองนะครับให้ศาลมีอำนาจไกล่เกลี่ยคดีได้นะครับซึ่งคดีที่ไกล่เกลี่ยได้เนี่ยรวมทั้งคดีละเมิดแล้วก็คดีความรับผิดอย่างอื่นอย่างเช่นคดีเวนคืนนี้ก็ไกล่เกลี่ยได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ฟ้องคดีต่อศาลอยู่แล้วนะครับหากประสงค์จะไกล่เกลี่ยก็สามารถชักชวนคู่ความฝ่ายที่ถูกฟ้องนะครับหรือท่านสามารถยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลสอบถามฝ่ายผู้ถูกฟ้องคดีได้ว่า
ค่ะ
ท่านประสงค์จะไกล่เกลี่ยเพื่อให้คดีสามารถพูดคุยกันได้ด้วยดีแล้วก็อาจจะเสร็จได้รวดเร็วขึ้น นะครับก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลได้อย่างคดีเวนคืนที่พูดกันนี้ถ้าท่านฟ้องไปแล้ว ยังค้างคาอยู่ที่ศาลท่านก็สามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลไกล่เกลี่ยได้ศาลก็จะพิจารณาตามช่องทางที่กฎหมายกำหนดครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะท่านโฆษกก็มีคุณผู้ฟังชื่อคุณวิสรุตนะคะก็สอบถามมาบอกว่าก่อนหน้านี้ติดตามกฎหมายแล้วก็ได้ยินคำว่า ขอคุ้มครองชั่วคราวนะคะก็เลยอยากจะทราบว่าเวลาเราไปยื่นคดียื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองเนี่ยคดีลักษณะไหนบ้างคะที่เราสามารถขอคุ้มครองชั่วคราวได้อะค่ะ
ก็ขอเรียนว่าทุกคดีสามารถขอให้ศาลกำหนดวิธีการชั่วคราวคุ้มครองชั่วคราวได้ทุกคดี
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ผมขอเรียนละเอียดสักนิดนึงนะครับว่าถ้าท่านไปฟ้องคดีขอเพิกถอนคำสั่งของหน่วยงาน นะอย่างเช่นลงโทษ ข้าราชการท่านเป็นข้าราชการผู้ถูกลงโทษ เห็นว่าคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายท่านก็ไปฟ้องขอให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งลงโทษนะครับแต่ว่าระหว่างพิจารณาของศาลถ้าท่านเห็นว่า คำสั่งนั้นยังไม่ควรบังคับใช้นะครับ ท่านก็ ขอต่อศาลได้ว่าในระหว่างพิจารณาของศาลเนี่ยขอให้ศาลคุ้มครองท่านโดยขอให้ศาลสั่งทุเลาการบังคับตามคำสั่งที่ลงโทษท่านไว้ก่อน ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ ในรายละเอียดเราเรียกว่าขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่ขอได้นะครับ
ค่ะ
หรือบางกรณีท่านมาฟ้องหน่วยงานว่าหน่วยงานบุกรุกลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของท่านอ้างว่าเป็นที่สาธารณะ นะครับท่านเห็นว่า หน่วยงานละเมิดทำให้ท่านเสียหายตอนนี้ก็ยังละเมิดอยู่ท่านก็มาฟ้อง ขอค่าเสียหายแล้วก็ขอให้หน่วยงานออกไปจากที่ดินของท่าน หลังจากฟ้องแล้วเนี่ย คดีอยู่ระหว่างพิจารณา ถ้าหน่วยงานยังละเมิดอยู่ท่านอาจจะร้องขอให้ศาลกำหนดมาตรการหรือวิธีการคุ้มครองเพื่อบรรเทาทุกข์ชั่วคราวระหว่าง พิพากษา โดยขอให้ศาลสั่งให้หน่วยงานที่กำลังทำอะไรอยู่ในที่ดินของท่านเนี่ยหยุดการกระทำ แล้วก็ เอาเข้าของเครื่องไม้เครื่องมือออกไป
ค่ะ
ระหว่างที่ศาลพิจารณาอย่างนี้ ท่านสามารถขอได้ครับแล้วศาลก็จะพิจารณาคำขอของท่านตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายซึ่งอาจจะได้รับความคุ้มครองหรือว่าไม่ได้รับความคุ้มครองก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของกฎหมายแล้วก็ดุลพินิจของศาลครับ
ค่ะและอันนี้เรามีกำหนดระยะเวลาไหมคะว่าถ้าขอคุ้มครองชั่วคราวแบบนี้ศาลจะพิจารณาให้ภายในกี่วันอะไรแบบนั้นมีไหมคะ
กฎหมายบังคับให้ศาลสั่งโดยเร็ว
โดยเร็วนะ
นะครับ โดยเร็วแล้วก็หากมีเหตุผลที่ต้องสั่งโดยเร่งด่วน
ค่ะ
ท่านก็รีบเขียนเลยบอกว่าขอให้ศาลสั่งโดยเร่งด่วนนอกจากโดยเร็วแล้วยังมีโดยพลันโดยเร่งด่วนอีกอันนี้เป็นเกณฑ์ตามกฎหมายนะครับซึ่งศาลก็จะให้ความสำคัญนะครับบางคุณชดาและท่านผู้ฟังอาจจะเห็นว่าบางทีออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวไป
อืมค่ะ ค่ะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ค่ะ
วันเสาร์ก็เคยมีนะครับอันนี้เป็นเกณฑ์ที่กฎหมายเขียนแล้วก็ศาลก็จะ
อ๋อ
รีบพิจารณาเรื่องเหล่านี้ให้ท่านอย่างเร่งด่วนนะครับทุกกรณีแต่ว่าก็ต้องขึ้นกับข้อมูลความพร้อมของพยานฐานด้วยครับคุณสนั่นครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านโฆษกศาลปกครองคุณประวิตรบุญเทียมนะคะสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านโฆษก
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง